เอ๊ะ
จอมมารบูมันฟื้นพลังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ
ฮะ
แอบสั่งมาตะกี้
น้อยท้าทายกันเหรอทำเป็นนอนดื่มน้ำหวานสบายใจเชียวนะ เน่เน่จอมมารบู
อืมพร้อมแล้วเหรอ
นี่แน่เบอร์หนึ่งเบอร์สองจัดการ
โอ้ย
อืม เฮ้ย จะบ้าเหรอใครเขาจะติดกับแบบเดิมอีกละแบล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 
นี่รวมพล
ฮะ
เห็นไหมหน้ามันเมื่อกี้หน้ามันเสียเลย
เห็นดิเห็นดินั่นน่ะเหรอ
จอมมารบูมันทำหน้าแบบนี้ด้วยอ่ะ
ไปเลย สู้มัน
เย้
นี่ละจัดการมันเลย
เอาให้มองไปเลย
เอ๊ะ ระเบิด
ใครโง่เหรอ
น้อยบ้าชะมัดเลย
โอ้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 
เสียผีน้อยไปตัวสองตัวก็ไม่เป็นไรเหลือเบอร์สิบไว้ที่เหลือเอาไปจัดการได้ก็
อีกแล้วเหรอ ฮะ เฮ้ย หยุดทำไมอ่ะ
อ่านั่นมันอะไรกันอะไรกันน่ะ สุดยอดเลย
ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะเนี่ย
นี่มันคืออะไรอ่ะ
ก็นั่นไง
มันดูอะไรกัน
โอ้ยงงง
นี่มันอุนจิไงเล่าบ้าพูดอะไร
อยากรู้
บ้าไอ้เนี่ยสุดยอดแจ่มเลยนะ
ขอดู
อร่อยไหมนะ
นี่จะเป็นยังไงนะ
อุนจิเหรออะไรอุนจิ
ตอนนี้ล่ะ
เฮ้ยว้าย
เย้
นี่เป็นการต่อสู้ที่ดีแต่ว่าอาจจะงี่เง่ามากไปหน่อยนะ ฮะ
เล็กกว่าเดิมอีก หมดภาพ
เอาล่ะเบอร์สิบจัดการเลยเข้าไปในป่าของเจ้าบูแล้วจัดการระเบิดมันซะเลย
ได้เลย จ้า
เสร็จโก